คุณร่มธรรมครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมร่มธรรม ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ก็ผมขอตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาเรื่อง แนวทางการแก้ไขปัญหาและบำบัดยาเสพติดของประเทศไทยครับซึ่งต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านชัยชนะเดชเดโชเป็นอย่างสูงครับที่ได้สละเวลาของท่านมาตอบกระทู้ถามของผมในวันนี้ครับ ท่านประธานครับที่ผมต้องตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ครับ ก็เพราะว่าปัญหายาเสพติดในประเทศของเราถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตครับที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนและประเทศของเราในหลายมิติด้วยกัน และเป็นปัญหาสำคัญที่พี่น้องประชาชนคาดหวังที่จะเห็นการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าปัจจุบันนี้ปัญหายาเสพติดได้ระบาดไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศครับโดยเฉพาะในเรื่องของยาบ้าที่มีการพบมากที่สุดทั้งจากสถิติการจับกุมการตรวจยึดและในกลุ่มผู้เข้ารับการบำบัดรักษา ไปจนถึงยาอื่นๆครับเช่นยาไอซ์แล้วก็เฮโรอีนเป็นต้นนะครับ วันนี้ยาเสพติดเหล่านี้ครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับมีราคาที่ถูกทำให้ผู้เสพเนี่ยขยายวงกว้างมากขึ้น นะครับโดยในประเทศไทยของเราเนี่ยมีผู้ใช้สารเสพติดเนี่ยมากกว่าสามล้านคน และในจำนวนนี้ครับยังมีผู้ใช้ยาบ้ามากกว่าหนึ่งล้านคนนะครับแล้วก็ยังขยายตัวไปสู่วัยรุ่นนะครับเยาวชนมากยิ่งขึ้นซึ่งท่านประธานและเพื่อนสมาชิกของเราต่างทราบกันดีครับว่าวันนี้ยาเสพติดเนี่ยได้ระบาดไปทุกหมู่บ้านรวมถึงในจังหวัดพัทลุงของผมเองด้วยครับ ซึ่งผลกระทบของยาเสพติดต่อพี่น้องประชาชนนั้นเรียกได้ว่ามหาศาลครับทั้งเรื่องของการสร้างความรุนแรงอาชญากรรมและความไม่ปลอดภัยต่อชุมชนนะครับอีกทั้งยังทำลายความเชื่อมั่นของประเทศทำลายเศรษฐกิจแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติอีกด้วยครับ เมื่อเราไปดูปัญหาในภาพรวมครับก็พบว่าภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำครับถือเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดรายใหญ่ของโลกโดยเฉพาะในส่วนของยาบ้าและยาไอซ์นะครับซึ่งมีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศของเราเพื่อจำหน่ายและขนส่งกระจายไปยัง ประเทศต่างๆทั่วโลก นั่นหมายความว่าแม้เราอาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตยาเสพติดโดยตรงครับแต่ด้วยพื้นที่ที่อยู่ใน ภูมิภาคนะครับที่ติดอยู่กับพื้นที่ผลิตยาเสพติดเราจึงเป็นทั้งตลาดเป้าหมายในการจำหน่ายยาเสพติดและยังเป็นเส้นทาง ผ่านที่ลำเลียงยาเสพติดไปยังประเทศอื่นๆต่อไปนะครับซึ่งหากเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องจุดผ่านแดนและด่านตรวจต่างๆเนี่ยก็จะสามารถจัดการปัญหาที่ต้นตอได้ แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือวันนี้นะครับยังมีการพบยาเสพติดจำนวนมากสามารถเล็ดลอด ผ่านด่านต่างๆเข้ามาจำนวนมากไปถึงทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งท่านรัฐมนตรีเองครับท่านเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจครับท่านย่อมเข้าใจปัญหานี้ดีครับว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยมีความซับซ้อนเรื้อรังและจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน จึงเป็นคำถามข้อที่หนึ่งของผมครับที่จะขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ดำเนินการอย่างไรในการจัดการและแก้ไขปัญหายาเสพติดบ้างครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณคุณร่มธรรม ขำนุรักษ์นะครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอบเป็นครั้งที่หนึ่งครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยชนะเดชเดโช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สดก็กระทู้ทั่วไป
จังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์
ทั่วไปก็ว่าทีละกระทู้
ที่ให้ความสำคัญ
โพมีอะไรไหม
กับเรื่องในการบำบัดยาเสพติด และวันนี้เป็นที่น่ายินดีของผู้ที่ตั้งกระทู้ถามสดนะครับในสภาแห่งนี้ เพราะนอกจากกระทรวงสาธารณสุขในที่มีหน้าที่บำบัด ผู้เสพที่เป็นผู้ป่วย วันนี้ยังมี ท่านมทสอง ท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งมีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาล ผมเรียนกับท่านประธานที่เคารพว่า จริงๆแล้วปัญหายาเสพติดนั้น เป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตร ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด จากตัวเลขที่เพื่อนสมาชิกได้ กล่าว ว่ามีผู้เสพยาสะสมประมาณสามล้านคน เราต้องมองว่ายาเสพติดนั้นต้องแบ่งเป็นสอง รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งก็คือว่ากระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ปราบปราม จับกุมร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปส กับผู้ค้ากระบวนการทำลายชาติทั้งสิ้น กระทรวงสาธารณสุขเราอยู่ในขาที่บำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพจิตใจกับผู้เสพที่เป็นผู้ป่วย ที่ผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่า กระทรวงสาธารณสุขเรา เดินหน้าและยืนยันในวันที่ประกาศเมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อรักษาการนายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะต้องปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปในประเทศนี้ กระทรวงสาธารณสุขภายใต้การนำของท่านสมศักดิ์เทพสุทินเรายืนยันว่าในเมื่อเดินหน้าปราบปรามสำหรับบุคคลที่เคยหลงผิดและอยากจะมาบำบัดเรายินดีรับได้ ถ้าเพื่อนสมาชิกได้ทราบนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีตัวเลขบำบัด ทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบห้า คน จากผู้ที่ต้องการบำบัด สี่แสน คน ปี หกสิบเจ็ด เราบำบัด สองแสนหกหมื่น คน ปี หกสิบแปด มาถึงวันนี้เราทำไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น คน ซึ่งเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ คนที่เสพยาเสพติดเราต้องแบ่งเป็นสี่ระดับ ระดับแดงระดับส้มระดับเหลืองระดับเขียว ระดับแดงระดับส้มต้องไปบำบัดที่โรงพยาบาลมินิธัญลักษณ์คือที่สถานโรงพยาบาล เหลืองกับเขียวก็ต้องไปตามสถานฟื้นฟูหรือ ซี บี ที เอ็กซ์ ที่เราทำอยู่ แต่วันนี้สามปีที่เราทำมา หกหก หกเจ็ด หกแปด ท่านก็เห็นว่าปริมาณผู้ที่ได้รับการบำบัดเยอะเพิ่มขึ้นครับ แต่สิ่งหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยและคิดว่าต้องมีความเข้มงวด และต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือว่า ตัวเลขผู้ได้รับการบำบัดท่านดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาบำบัด สองแสนหกหมื่น คนนะครับ กลับมาบำบัดซ้ำ หนึ่งแสนสามหมื่น คนครับ ปี หกสิบแปด เราตั้งเป้าไว้ สี่แสน คน และเราคาดหวังว่าใน สี่แสน คนที่เราทำไปได้แล้วตอนนี้ขณะนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น คน เหลือตัวเลขอีก หนึ่งแสนสามหมื่น คน เรามีความคาดหวังว่าจะต้องไม่กลับมาบำบัดซ้ำอีกต่อไป วันนี้เราเห็นว่าปัญหาที่กลับมาบำบัดเพราะอะไรครับ คนเสพยาเสพติดท่านทราบไหมครับ เขาไม่ได้เสพโดยกำเนิดครับ เขาเสพ เนื่องจากว่าปัญหา สิ่งแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่ เสพเพราะเกิดจากเพื่อนชักจูงในพื้นที่ เสพเพราะมาจากปัญหาสังคม สามปัญหาเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างว่านี่คือที่มาของทำให้บุคคลไปหลงผิดเสพยาเสพติด ผมคิดว่าวันนี้การเดินหน้าของกระทรวงสาธารณสุขในสามปีที่เราได้แสดงให้เห็นว่าเราได้ทำมาแล้วนั้นนั่นเป็นตัวเลขที่เป็นจริงและสามารถสัมผัสได้เช็คได้ครับ นอกจากที่เราทำ นอกจากที่เราเดินหน้าทำอย่างนี้นะครับเรายังเพิ่มเตียงในการรับผู้ป่วยบำบัดยาเสพติด จากเมื่อก่อนมี เก้าพัน เตียงเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงร่วมกับของเอกชนอีก สี่พัน เตียงเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน เตียงครับ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นแดงและส้มครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า นี่เป็นสิ่ง ที่กระทรวงสาธารณสุข มีหน้าที่บำบัดรักษาได้ทำมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด ครับขอบคุณมากครับ
ครับ เชิญผู้ถามครับคำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องขอขอบคุณ คำตอบในคำถามที่หนึ่งจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง สาธารณสุขนะครับซึ่งจากคำตอบก็ได้ทราบครับว่า ปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล นะครับที่ทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้งกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันปราบปรามการสกัดกั้นไปจนถึงการบำบัดฟื้นฟู นะครับแล้วก็ล่าสุด ผมเองเนี่ยก็ได้ติดตามข่าวนะครับว่า ทางรัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยก็ได้มีนโยบายแล้วก็มีการสั่งการในเรื่องของการกวาดล้างยาเสพติดในระดับทุกพื้นที่นะครับซึ่ง ทำให้เราได้เห็นปรากฏ เห็นชัดนะครับในหลายพื้นที่ก็มีข่าวการจับกุมและตรวจยึดยาเสพติดเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงในจังหวัดพัทลุงของผมเองด้วยครับ สำหรับบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขครับก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับทั้งในด้าน การควบคุมสารเสพติดการรณรงค์ป้องกันการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับไปจนถึงการบำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติดนะครับ โดยเฉพาะนโยบายที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยแล้วก็บำบัดรักษาของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับเป็นนโยบายที่ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าเป็นแนวคิดที่มองว่า ผู้เสพยาเสพติดเนี่ยครับ ไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับแต่คือผู้ป่วยที่ควรที่จะได้รับการบำบัดรักษาได้รับการช่วยเหลือเพื่อให้พวกเขาได้กลับมามีโอกาสในชีวิตได้อย่างปกติแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมต่อไปนะครับ จากที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนนะครับเราก็ได้เห็นตัวเลข ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกหกนะครับว่ามีผู้ได้รับการบำบัด เพิ่มขึ้นนะครับแต่ปัญหาอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านได้นำเรียนเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของ ผู้ที่ต้องการบำบัดซ้ำหรือเสพซ้ำเนี่ยนะครับเนื่องจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่ต้องแก้ไขไปร่วมกันไม่ว่าเรื่องของปัญหาสังคมเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ผมต้องขอนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยก็ยังเป็น ปัญหาที่ดูเหมือนว่ายังไม่หมดไปนะครับโดยเราเห็นสถิติของผู้ใช้ยาเสพติดผู้ถูกจับกุมแล้วก็ผู้ต้องขังนั้นอยู่ในจำนวนที่สูงนะครับปรากฏเป็นข่าวให้เราเห็นแทบทุกวัน สำหรับผู้ป่วยยาเสพติดนั้นนะครับวันนี้ต้องยอมรับว่าการเข้าถึงการบำบัดรักษาและฟื้นฟู ยาเสพติดนั้นแม้ว่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ต้องเรียนตามตรงครับว่ายังมีอยู่อย่างจำกัด นะครับวันนี้ยังมีผู้ป่วยที่ เข้าไม่ถึงการรักษาในหลายพื้นที่ทั่วประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลนะครับ และแม้ปัจจุบันจะมีผู้เข้ารับการบำบัดจำนวนมากขึ้นเนี่ยนะครับแต่ก็ยังเป็นสัดส่วนที่ ยังไม่เพียงพอนะครับเมื่อเทียบกับผู้ใช้ยาเสพติดทั้งหมดนะครับ จนปรากฏเป็นข่าวที่รุนแรงในทุกวันที่เราเห็นคนคลั่งยาทำร้ายคนในครอบครัวแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านที่น่าสลดใจอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็วันนี้พี่น้องก็ยังต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเช่นเดียวกัน ท่านประธานที่เคารพครับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนนั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกระดับนะครับผมคิดว่าเราควรให้ความสำคัญกับเรื่องความร่วมมือตั้งแต่ในระดับครอบครัวชุมชนหมู่บ้านท้องที่ท้องถิ่นและหน่วยงานระดับพื้นที่ที่ต้องที่จะต้องทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งนะครับในการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบำบัดยาเสพติดนะครับเพราะว่า พี่น้องในแต่ละชุมชนในแต่ละพื้นที่รวมถึงผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เข้าใจปัญหาในแต่ละพื้นที่ดีที่สุดนะครับก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยตรงจุดที่สุด เป็นไปได้ไหมครับวันนี้หากเรายังมีจะมีสถานบำบัดนะครับฟื้นฟูที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นกระจายไปในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดมากยิ่งขึ้น นะครับนอกจากนี้ครับผมก็ยังเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำงานในระดับประเทศนะครับในระดับนานาชาติระดับภูมิภาคของเราเพื่อที่จะร่วมหาทางออกในเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดในภูมิภาคของเราร่วมกัน นะครับจึงเป็นคำถามข้อที่สองนะครับที่ผมอยากเรียนถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีแนวทางในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดที่ทั่วถึงในทุกพื้นที่ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยชนะ เดชเดโช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมเรียนกับ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติให้ทราบว่า ใน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ธัญลักษณ์ ซึ่งเดิมทีนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีมินิธัญลักษณ์อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แห่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบหก แห่งจำนวน ห้าพันแปดสิบ เตียงครับ นับไปกว่านั้นอีกครับ ท่านประธานครับ ในปีนี้ กระทรวงสาธารณสุขเราได้ ร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสามสมาคม ทั้งสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาคมสันติบาตสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบล เราร่วมกันในการเปิดมินิธัญลักษณ์โดยให้โรงพยาบาลชุมชนเป็นแม่ข่าย ขณะนี้เมื่อวันที่สี่สิงหาคม เราได้เริ่มคิกออฟไปแล้วแปดจังหวัดสิบท้องถิ่น และขณะนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลา เราได้เริ่มแล้วตั้งแต่วันที่สี่สิงหาได้มีผู้เสพที่เป็นผู้ป่วยเข้ามารักษาแล้วหนึ่งร้อยคน ที่บอกว่านำร่องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำอย่างไรครับ เราจะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความ ต้องการที่จะเปิดสารบำบัดร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข รุ่นหนึ่งจะรับได้หนึ่งร้อยคน ใช้ระยะเวลาบำบัดหนึ่งเดือนถ้าหนึ่งเดือนไม่หายคุณสามารถอยู่ต่อได้ ถ้าประเทศนี้เราเปิดเราเปิดได้เจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราก็จะมีรุ่นละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คน เดือนหนึ่งบำบัดได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีหนึ่งประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนในซีกที่เป็นมินิธัญลักษณ์ ในซีกที่เป็นผู้ป่วยสีเหลืองและสีเขียวไม่รวมแดงกับส้ม ปีนี้ชัดเจนครับ ท่านประธานครับ กระทรวงสาธารณสุขเราตั้งเป้าไว้ สี่แสน คน เราเดินทางมาถึงครึ่งทางเราทำไปได้แล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น คนครับ เหลืออีก หนึ่งแสนสามหมื่น คนเรากำลังเดินหน้า ในเชิงรุกร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยในการเปิดมินิธัญลักษณ์เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยคนครับ ไม่เพียงพอกว่านั้นครับ เดิมทีเราบำบัดและเราส่งเขากลับไปอยู่ที่บ้าน หลังจากนี้ครับเราได้ร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏร่วมมือกับ ท่านรัฐมนตรีอรรถกร เกษตร ผู้ป่วยที่เป็นผู้เสพเข้ามารับการบำบัด ถ้ามีความสามารถเลิกยาเสพติดได้เราจะสร้างงานให้ครับ เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลครับ มากกว่าศูนย์บำบัดท่านประธานครับ วันนี้กรมสุขภาพจิต เรามีทีม เอ็ม แคท อยู่ครับ หลังจากนี้ทีม เอ็ม แคท ของกรมสุขภาพจิตจะลงพื้นที่ในชุมชนหนาแน่นแออัดเปราะบางจะลงไปทำความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพจิตให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ว่าทำไมต้องเลิกยาไปใช้ยาทำไม วันนี้ เอ็ม แคท เรามีทั่วประเทศ หลายชีวิตครับและจะลงทุกพื้นที่ตั้งแต่หนึ่งกันยาเป็นต้นไปจะลงชุมชนทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ครับ เพื่อไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนและกับเยาวชนที่กำลังหลงผิดอยู่ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากกรมสุขภาพจิตเดินหน้า ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เอ็ม แคท แล้ววันนี้กรมสุขภาพจิตเรามีเครื่องมือตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่อง ที เอ็ม เอส ครับ เป็นเครื่องกระตุ้นสมองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นเครื่องที่ช่วยลดการมีความต้องการยาเสพติด เครื่องตัวนี้เรามีทั้งประเทศอยู่สิบสองเครื่องครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราได้เพิ่มอีกยี่สิบสองเครื่องทั้งหมดสามสิบเก้าเครื่องครับ กรมสุขภาพจิตมีแนวทางว่า เราจะซื้อเครื่องเหล่านี้ให้ครบอย่างน้อยจังหวัดละเครื่องเจ็ดสิบหกจังหวัดครับ เวลาเราเจอบุคคลที่เป็นผู้ป่วยสีแดงและสีส้ม ซึ่งมีความต้องการยาเสพติดเราใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ทำให้เขาลดการอยากได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้าเชิงรุกในการทำเรื่องนี้ เรามีกรมการแพทย์ที่มีโรงพยาบาลธัญรักษ์อยู่ทั้งหมดหกที่และสถาบันอีกหนึ่งที่เจ็ดที่ ที่พร้อมรับผู้ป่วยที่ผู้เสพที่เป็นผู้ป่วยที่เดินหน้าเข้ามา ในการบำบัดรักษา ผมเรียนกับ ท่านประธานผ่านไปถึงเพื่อนสมาชิก ผู้ที่ได้ตั้งคำถามในวันนี้ว่า กระทรวงสาธารณสุข และรัฐบาล โดยการทำงานด้วยความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้เราแบ่งขาการทำงานอย่างชัดเจน มหาดไทยนอกจากปราบปรามหลังจากนี้ก็จะเปิดศูนย์ฟื้นฟูอีกจะใช้งบกลางในการเปิดศูนย์ฟื้นฟูผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับท่านประธานครับ ห่วงเวลาที่เหลืออยู่ รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และคิดตระหนักดีตลอดเวลาว่าปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามแห่งชีวิต ของมนุษย์ไทยที่กำลังหลงผิดอยู่ วันนี้ เมื่อเราบำบัดแล้วเราได้สร้างระบบการติดตามคือแอปล้อมรัก เมื่อคนบำบัดแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านต้องมีอสมหรือตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าไปติดตามว่าหลังจากกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว คุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมหรือเปล่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเดิมหรือเปล่ายังกลับไปใช้สารเสพติดหรือเปล่า ถ้าคุณกลับไปอยู่บ้านตามคำรายงานผ่านแอปล้อมรักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอสมหรือตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน รายงานว่าบุคคลคนหนึ่งกลับไปอยู่บ้านและต้องบำบัดกลับไปใช้ยาเสพติดซ้ำภายในสองอาทิตย์เราจะนำตัวกลับมาบำบัดใหม่ครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเดินหน้ายกระดับให้ความเชื่อมั่นและเข้มงวดในการติดตามเพราะเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับ บุคคลที่เคยหลงผิดนั้น ไม่ใช่เป็นบุคคลอันตราย บุคคลที่ใช้ยาเสพติดนั้นรัฐบาลไม่ได้มองว่าเป็นบุคคล เป็นบุคคลที่เลวร้ายแต่เราพร้อมให้โอกาสถ้าคุณเดินหน้าเข้ามา และกล้าบอกว่า จะบำบัดและกลับมาอยู่ในสังคมปกติ และเราจะคืนคนคุณภาพสู่กับสังคมไทยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณรัฐมนตรีครับ เชิญผู้ถามอีกครั้งนะครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามที่สอง จากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งจากคำตอบก็ คงจะได้เห็นในเรื่องของ ความพยายามที่จะทำงานต่อไปข้างหน้า ในการบูรณาการร่วมกันระหว่าง หน่วยงานและกระทรวงต่างๆทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงยุติธรรมไปจนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับวันนี้ก็ได้เห็นว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่มาถูกทาง นะครับเพราะว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับเมื่อท่านมีการนำร่องตามที่ท่านได้เรียนแจ้งแล้วเนี่ยนะครับแปดจังหวัดสิบท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราควรที่จะกระจายไปยังทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับจะทำให้การขับเคลื่อนเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วนะครับ และจากคำตอบจากท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยผมก็ เข้าใจว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็มีมาตรการที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นกระทรวงหน่วยงานที่สำคัญที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ต้นตอของปัญหาเนี่ยทั้งในเรื่องของการป้องกันนะครับการทำความเข้าใจกับเยาวชนพี่น้องประชาชนในเรื่องของยาเสพติดไปจนถึงเรื่องของการบำบัด ฟื้นฟูยาเสพติดนะครับแล้วก็ติดตามหลังจากที่มีการบำบัดฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กลับไปใช้ซ้ำนะครับวันนี้ต้องขอเรียน กับ ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าผมคงไม่ได้มีคำถามที่สามต่อไปนะครับแต่คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องขอฝากท่านรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนอยากเห็นการแก้ไขปัญหายาเสพติด อย่างเข้มงวดแล้วก็จริงจังนะครับเขาอยากเห็นลูกหลานของเขา นะครับได้เติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีของสังคมนะครับอยากเห็นลูกหลานที่ติดยาเสพติดเนี่ยสามารถกลับคืนสู่สังคมได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ สังคมนะครับของเราเนี่ยมีความสุขมีความปลอดภัยต่อไปนะครับก็คงจะต้องขอฝากกับท่านรัฐมนตรีว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะ นำพา ลูกหลานของเรานะครับให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ผมก็ต้องขอฝากนะครับว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยผมก็จะต้องทำหน้าที่ในการสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนในด้านยาเสพติดและด้านอื่นๆของพี่น้องประชาชนต่อไปแล้วก็จะติดตามการทำงานของรัฐบาลนะครับเพื่อให้เกิดสังคมที่ปลอดยาเสพติดให้พี่น้องประชาชนได้มีความปลอดภัยในชีวิตและก็มีความสุขต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เชิญรัฐมนตรีครับให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมชัยชนะเดชเดโช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ต้องขอขอบคุณ ท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดพัทลุง ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ที่ต้องขอบคุณท่านสิ่งที่ท่านได้ นำเรื่องราว แนะนำให้กับรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข ผมเรียนว่า รัฐบาลมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติด อย่างเร่งด่วน ผมบอกว่าวันนี้โชคดีครับ ท่านตั้งกระทู้ถามสดผม ผมไม่ได้มีความนัดแนะกับท่านมทสองครับท่านมาตอบกระทู้ของท่าน และเมื่อท่านทราบว่า ผมจะมาตอบกระทู้เรื่องยาเสพติดซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทย ท่านก็นั่งรับฟังอยู่ครับ วันนี้ที่เป็นความโชคดีก็คือว่า ทั้งผู้ปราบ และผู้บำบัดนั่งคู่กัน ซึ่งเป็นตัวแทนรัฐบาลทั้งคู่สิ่งที่ท่านแนะนำและท่านให้ความห่วงใยมา รัฐบาล กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขเราพร้อมน้อมรับเข้าไปดำเนินการ และเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ลูกหลานเราในอนาคตจะต้องห่างไกลยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และสังคมไทย จะปราศจากอาชญากรรมแน่นอนครับขอบคุณมากครับ